ขยับมา เออโค้งเข้าไปตามศีรษะโค้งไปสูงๆอ่ะโค้งไป โค้งไปโค้งหวีขึ้นไปแม่ซ้อมขนาดนี้มันไม่ได้มันรู้ไปสินี่ นิ้วก้อยเกาะเข้ามาเออไอ้บอลว่าไถขยี้ชิดเชิดชิดเชิด แม่ซ้อมขนาดนี้มันไม่ได้มันรู้ไปสิเอา ฝึกไถขยี้ด้วยนะ อันนี้ก็ฝึกซอยเอาซอยหลังหวีเนี่ยเอาซอยมาโค้งเข้ามาตามโครงสร้างโค้งเข้ามาโค้งหวียกสูงขึ้นโค้งไปตามโครงสร้างนั่น แม่ขนาดนี้ไม่ได้ไม่รู้ว่าไงแล้วเอา โค้งเข้าไปเออ หวีนิ่งๆก่อน เออให้อ้างกว้างหน่อยดิกินกว้างหน่อยดิมันไกลอ่ะอ้างกว้าง มันไม่อ้าเลยอ่ะเคี้ยวอาหารยังไงไม่อ้าปากอ่ะ อ้าอีกเออมันต้องอย่างนั้นอ้างกว้าง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนับในใจอ้างกว้าง ถ้ามันแนบกับหวีติดกับหวีไปติดทั้งหมดเลยไม่ติดเฉพาะปลายมันต้องแนบไปทั้งหมดอย่างนี้นี่ เนี่ยเขาเรียกแนบทั้งหมดมัดติดกันอย่างเงี้ยเนี่ยมันแนบทั้งหมดถ้าอย่างนี้มันไม่ทั้งหมด ต้องอย่างนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพลิกหวีหนึ่งสองสามพลิกหวีขึ้นไปเอาลองดู นับในใจหนึ่งสองสามช้าๆดิหนึ่งช้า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 ๆหนึ่งสองสามพลิกหวี หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามดูดิหวีมันแนบไหมนั่น ปรับหาสิหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโค้งขึ้นไปเออ หนึ่งสองสามเอาความจริงว่ากันมันซอยอย่างนี้ตัดผมมันซอยกันอย่างนี้ ไอ้มือชีพเราเรียนกันแล้ว อันนั้นก็ไถขยี้มันผิวกว่านั้น ถ้าไถไม่เชิดเราหมดหัวพอดี นักเรียนแค่สองคนเนี่ยไม่ได้มันรู้ไป ที่เหลือก็ทำงานหมดแล้วนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนับในใจให้จังหวะตัวเองนะครับ นะครับก่อนออกหน่วยไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันออกนะครับเราซ้อมกันหนักเลยนะครับ นะครับผมซ้อมนักเรียนนี่ซ้อมหนักเลย อ่าหนึ่งสองสาม อ่ามาจับกล้องทีนี้เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยคือการไล่บางเลยเนี่ยมาดู ดูนะครับ หนึ่งสองสาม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 เนี่ยมันต้องแนบอย่างเงี้ยเองมันอยู่อย่างเงี้ยมันไกลอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่แนบเลยอ่ะหนึ่งอ้ากว้างเห็นไหมเขาอ้าขนาดไหนเองมันอยู่อย่างเงี้ยอ้าปากอยู่แค่เนี้ย แค่นี้ อ้ากว้างหนึ่งสองสาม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 ผมมันจะหมดก็ช่างมันซอยไปเลยสองสามมันแนบอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมมันแนบตลอดเห็นไหมแต่ของเองมันเป็นอย่างเงี้ย อ้าก็อ้าปากนิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันไหนจะเสร็จหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เนี่ยไล่ไปหนึ่งสองสามนั่นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโค้งไปก่อนเป็นเหลี่ยมซอยออกไปนั่นซอยไปเลยนั่นฝึกมือหนึ่งสองสามโยกตัวหาหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะปวดข้อมืออยู่พักหนึ่งเนี่ยมือข้างเนี้ยให้มันชินหนึ่งสองสามนั่นพลิกหวีลงมาหนึ่งสองสามจัดทรง อ่า หนึ่งสองสาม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 จัดทรงนั่นฝึกอย่างนี้จัดทรงไปด้วยหนึ่งสองสามให้มันธรรมะทแมง ให้เหมือนมืออาชีพกระแดะกระแดะนิดนึง กระแดะนิดนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วก็ลูบๆลงมา หวีกรรไกรจับมือเดียวกัน อ้าวจับถอดนิ้วเอาหวีกระแดะดิเออนั่นแหละอ้าวซอยอีก หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาหวีจัดทรงดิ เออมันจะทำมือเหมือนจับค้อนปอนไม่ได้ต้องพิ้วหน่อย หนึ่งสองสามเดินรอบขาโยกไปโยกมาพิ้วไหว อย่ายืนทื่อมันเสาไฟฟ้าไม่เอาหวีลงมาเออเอา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนับในใจตัดไปจัดทรงไปตัดไปจัดทรงไป ตัดไปหวีไปจัดทรงไปเวลาจัดทรงหวีกับกรรไกรจับมือเดียวกัน เออหวีกระแดะเหยียดนิ้วออกนิดนึงเหมือนคนลำอ่ะด้านซ้ายอ่ะ เออเหยียดออกดิเหยียดออกกว่านั้นดิเออนั่นกระแดะกระแดะนิดนึงนั่นแหละ มือมันจะได้อ่อน ทำมือทื่อๆมันจับค้อนปอนนี่ไม่ได้ตัดผมมันต้องผิวไหวกระแดะนิดนึงดัดจริตนิดนึงโค้งเข้าไป อ้าวเช็คผม กระแดะดิเออกระแดะกระแดะโยกตัวหน่อยที่ย่อตัวลงด้วยนั่นเออนั่นเห็นไหมมันทำได้อยู่มันทำตัวเหมือนเสาไฟฟ้าเลยอ่ะยืนตัดผมเนี่ย
เมื่อวานนี้เองก็เลยให้เขาไปช่วยดูให้หน่อยนะครับเรื่องของโรงแรม
โยกตัวไปมา เหมือนนักมวยอ่ะ เอออาจัดทรงกระแดะนิดนึงโยกตัวเออย่อตัวดูที่เออตรงไหนมันไม่ดีอะไรยังไงต่างๆให้มันเข้าตาหน่อยยืนเหมือนเสาไฟฟ้ายืนตัดผมไม่เอา ไถขยี้ให้ได้นั่นน่ะบ่ายโมงก็กินข้าว ไถเชิดด้วยนะไถไม่เชิดตะบี้ตะบันไถน่ะคนเดินอยู่ข้างทางเขาก็ไถได้ ไถไปไถมาหมดหัวไถไม่สวยนั่น ลุงเข็นขยะเก็บขยะนี่เขาก็ไถได้ถ้าไถแบบไถมั่วไม่รู้ว่าไถที่กูไถมันสวยไม่สวยน่ะ ไถเชิดไถเชิดชิดเชิดชิดเชิด ชิดเชิดชิดเชิดนั่นแหละกลางกลางหัวก็ทำเหมือนกันนั่นแหละยกลอยมาเออนั่นแหละยกลอยมา หวีกระแดะหน่อยเออกระแดะนิดนึงเออเหยียดมือออก มือยังกับใบตาลเลย นะครับ ตาลกล้วยงุ่ม กระแดะนิดนึงดัดจริตนิดนึง เวลาหวีผมน่ะ อ้าวหวีดิกระแดะดิเออกระแดะอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละทำมืออ่อนๆจะได้เหมือนมืออาชีพ ทำงานเหมือนจับ ค้อนปอนไม่ได้นะตัดผมเนี่ย มันต้องมีลีลาสักนิดนึงช่างทื่อๆมันยากรอดยาก เป็นช่างนะกล้าแสดงออกหน่อยดัดจริตนิดนึงเดี๋ยวกูจะเล่าขาวกอกทุกคนเลยเนี่ย มันไม่กล้าเนี่ย เออมันต้องพิ้วไหวหน่อยเราไม่พิ้วจากตรงนี้จะไปพิ้วตรงบึงเหรอวะถามหน่อยสิ ก่อนที่จะออกบึงมันต้องพิ้วแล้วตั้งแต่ตรงนี้แล้วลีลามันต้องออกตรงนี้ดูตัวเองในกระจกมันคือช่างไหมเอาเอ็งหันหน้าลูกค้าไปหากระจกซิตอนเนี้ยเอาลูกค้านั่งอยู่โต๊ะเอาเอ็งตัดดิเลยเอ็งมองตัวเองด้วยเหมือนช่างไหมเวลาซอยเวลาอะไรเอาดูดิ เออเอาตัดไปแล้วก็มองกระจกไปชำเลืองไปเออเอาเช็คผมดิเช็คผมหวีผมดิมองกระจกสิเออมันต้องอย่างนั้นตาต้องชำเลืองดูกระจกอย่างนั้นเออตรงไหนไม่ได้ไม่ได้ต้องดูงั้นดูในกระจกเอาซอยไปซอยไปอย่างเงี้ยซอยไปถึงบ่ายโมงน่ะไม่เก่งรู้ไป เช็คทรงดูกระจกด้วยดูลูกค้าในกระจกตาชำเลืองดูกระจกตรงไหนชี้ตรงไหนพองไปพอง ถ้างั้นเขาจะมีกระจกไว้ทำไมเขาก็ถอดกระจกออกสิ อ้าวซอยไปเหลือแค่สองคนเองถ้าไม่เป็นก็เอาคอวางกับถนนนั่นเดี๋ยวจะขี่รถเหยียบ สองคนเนี่ยไม่เคยสอนน้อยขนาดนี้ด้วยเขี้ยวขนาดนี้สองคนผมก็เขี้ยวเหมือนสิบคนเอา เออดูกระจกตาชำเลืองดูอ่ากระแดะนิดนึงนั่นแหละ คิดว่าเราเป็นช่างแล้วอ่ะทำตัวให้เหมือนช่างเขาจะมีความเชื่อถือไอ้เข้าร้านไปไปเจอช่างก้มๆเงยๆก้มเหมือนจะแทงสนุก ก้มๆเงยๆเหมือนอีแอบอย่างเงี้ยพวกเองจะเข้าร้านไหมอ่ะยืนตัดผมมันก้มๆเงยๆมันต้องมีเสน่ห์ ต้องกระแดะครับมันต้องกระแดะนิดนึงดัดจริตนิดนึง มันจะทำเหมือนแข็งทื่อๆเหมือนคนไปก่ออิฐฉาบปูนไม่ได้ตัดผมเนี่ยมันต้องดัดจริตนิดนึง มันจะได้ดูเหมือนมืออาชีพนะครับต้องซ้อมหนักๆในห้องเรียนเนี่ย ถ้างั้นออกหน่วยไม่ได้อ้าวกระแดะให้ดูสิเออกระแดะดูจีบนิ้วจีบมือหน่อยสิเออกระแดะดิเอาดูมือดิเออกระแดะนิดนึงเนี่ยเนี่ยมันเขาลำเนี่ยมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหยียดนิ้วหน่อยกระแดะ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 นิดนึงเนี่ยมือกระแดะกระแดะนิดนึงเวลาหวีผมนั่นอย่าทำเหมือนท่อนซุง เออมือมันต้องอ่อนต้องไหว อ้าวหวีจัดทรงด้วยซอยไปจัดทรงไปตาชำเลืองดูกระจก ถ้าไม่ดูกระจกจะถอดกระจกออก อ้าวทีนี้ช่างบอลเอากรรไกรมาซอยเหมือนเบนซ์ดูเบนซ์เป็นตัวอย่าง อ้าวดูเขาเป็นตัวอย่างหวีซอยมา กรรไกรซอยมานั่นแหละต้องดูกระจก เราจะเหมือนมืออาชีพเข้าไปทุกวันแล้วตอนนี้มันเดือนกว่าแล้วนั่นแหละต้องมองกระจกกรรไกรฟันปลามาหวีซอยมาดูเบนซ์เป็นตัวอย่างตัวอย่างมีอยู่ข้างๆเนี่ย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ก็หวีกระแดะกระแดะที่อาจารย์บอกโอ้โหตัดผมนี่มันต้องอย่างนี้ ผมนี่ถือว่าผมเชี่ยวแล้วนะกับนักเรียนนะครับผมเชี่ยวแล้วสองคนผมยังเหมือนสอนสิบคนเลยอ่ะคิดดูดิ ไม่ต้องไปเจ็บอย่างนั้นธรรมดากำเข้าเออไม่ต้องไปดีลามากมือซ้ายจับหวี อ่ะซอยขึ้นไป เอารบกวนจับกล้องให้ผมหน่อยครับจับไว้อย่างนี้นะเออ เนี่ยเห็นไหมดูเขาตัวอย่างเนี่ยมองตาเรืองดูเนี่ยไม่ถนัด ตาเรืองดู ขยับไปเอาข้างหลังก่อนแล้วยังไม่เก่งเอาข้างหลังก่อน ตั้งหวีขึ้นนอนหวีอย่างเงี้ยดูสิ อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโค้งตามโครงสร้างหนึ่งสองสามข้าวกว้างไกลน่ะมีคำใหญ่ๆจะได้เด่นเอาหวีผม ถอดนิ้วโป้งออก ถอดออกตามเข้าเอาหวีไปจับด้านนั้นด้านขวามือจับกระแดะดิเหยียบนิ้วกระแดะดิเวลาเช็ดผมอ่ะตาเรืองมือจบด้วยเออเออ อ่าซอยอย่างเงี้ยมือซ้ายจับหวีซอยเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมให้มันชิน โค้งเข้าไปก็ขยับเข้าไปให้มันสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าซอยตรงนี้ออกห้าเซนตรงนี้สองเซนตรงนี้แปดเซนไม่ใช่หวีเดี๋ยวจะยกขึ้นมาไม่ได้ระดับเนี่ยมันโผล่เท่าไหร่ดูก่อนมันโผล่ หนึ่งข้อมือต่อไปก็ต้องโผล่หนึ่งข้อมือต่อไปยกขึ้นก็ต้องโผล่หนึ่งข้อมือไม่ใช่ตรงนี้โผล่หนึ่งข้อมือตรงนี้โผล่แปดข้อมือมันไม่ได้ใจยัง ก็ค่อยไล่ไปจากตรงนี้อ้าวซอย หนึ่งสองสาม ให้มันแนบไปกับหวีกันไกลเนี่ยมันแนบกันกำเข้าดิกำเข้าก่อนเนี่ยต้องแนบไปอย่างนี้เข้าใจยังหนึ่งสองสามมันไปไงก็ต้องไปตามนี้ ต้องไปตามนี้หนึ่งสองสามแล้วก็พลิก หนึ่ง โอ้พร้อมผมสอนเนี่ยผม เต็มที่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเวลาดูผมทำไง จับตรงไหนหวีอ่ะกระแดะดิมองกระจกดิตา เอออ้าวทำอีก เหมือนเดิม ทำคล่องแคล่วว่องไวทำไมแม่แบบนั้นแค่ห้องผมพวกเองมาตัดไม่คล่องเนี่ยจะตัดผมคนคล่องไงตอนนี้ออกหวีกระแดะตาเรื่องมองกระจกเออ มันต้องอย่างนั้นเอาไล่ขึ้นไปใหม่เริ่มจากมือไล่ขึ้นไปใหม่ หนึ่งสองสามยืนตัวตรงๆไปกุ้งๆเงยๆนี่ใครจะมาตัดผมมาเฮ้ย เฮ้ยใครจะมาตัดผมก็เองว่าอย่างเนี้ย เข้าใจยัง ยืนตัวตรงๆยืนให้มีเสน่ห์ ก้มๆเงยๆไม่ได้ หัวมันต่ำใช่ไหมเอาเอาหาหัวสูงให้เอาทีนี้ถอดหัวนั้นออกมา ดูที่พยายามปรับหานักเรียนที่ตอนนี้มันเป็นยังไงเนี่ย เห็นว่าหัวผมมันต่ำก็จะหาหัวสูงให้เอา เหยียบขานั้นเอาคิดว่าน่าจะสูงพอแล้วนะทีเนี้ย มันน่าจะสูงได้ที่แล้วนะได้ยังถอดหัวออกเอาใส่ลงไปดิ อ้าวสูงได้ที่ยังคุณก็จะตุ้มแล้วนะทีเนี้ย ไปซอยไปเหมือนเดิมดูไอ้เบนตัวอย่างหนึ่งซอยไป ซอยโค้งไป เออเอาหวีทีนี้ถอดนิ้วออก ดูกระจกเออ เอาไล่ไปก่อนเข้าด้านข้างเข้าด้านหลังก่อนเอากระแดะเสี้ยนี่กระแดะให้ดูซิกระแดะยังไง เออ ซอยก็ดูที่ความสวยงามด้วยไม่ใช่พี่ตะวันซอยนี้หนาซอยออกหน่อยมันสั้นนะตรงเนี้ยเนี่ยซอยออกตรงนี้หน่อยนะ ดูงานให้เป็น ไม่ใช่ว่าซอยกูไม่รู้ซอยแม่งสงขลาบางนากระบี่ภูเก็ตหนองคายโคราช ไปหมดไม่ใช่ ให้ซอยไล่ไปที่จังหวัดจังหวัด ให้มันเชื่อมกันเหมือนเดิมขึ้นขั้นบันไดเนี่ย ไม่ใช่กระโดดไปเหมือนกบ เนี่ยเขาเรียกซอยหลังหวี หาหลังมือเขาสอนแล้วนี่หลังหวีละอ่าเวลาหวีผมดูกระจกด้วยตาเรื่องเอาหวีผมไม่ดูที่ถอดนิ้วออกเนี่ยไปทำที่บึงอ่ะไปทำเวลาหวีอ่ะเวลาจะจัดทรงให้ลูกค้าตัดไปแต่งทรงไปตรงไหนดีไม่ดีเราก็แต่งทรงไปลีลาสักหน่อยอย่าไปทำไปทุบๆเงยเงยเงยทุบๆทุบๆเงยอย่าไปทำเปิดร้านไปเองก็เก็บเสือเก็บสากเรียกรถสิบล้อมาขนของก็ได้ขนาดนั้นทำไม่ได้ วันอาทิตย์เนี่ยอาจจะต้องฝึกงานกัน มองกระจกเออนั่นแหละทำให้มันชินเอาให้มันชิน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเขาเรียกซอยหลังหวีเนี่ย สับหนึ่งสองสามอย่าทีละจึกไอ้บอลหนึ่งสองสามนับด้วยนับในใจด้วย หนึ่งสองสามหวีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามฝึกให้มันชินหนึ่งสองสามเฮ้ยขนาดเองสับเองยังไม่เป็นจังหวะเลยเฮ้ยหนึ่งสองสามเออ สับให้เป็นจังหวะสับให้เป็นจังหวะ ขนาดสับยังไม่เป็นจังหวะเลยอ่ะ อ้าวซอยไป ผมมันล้มทางไหนแล้วก็ หวีสวนแล้วก็ซอย เอาหนักๆเอาหนักๆ เอาให้ได้เอาให้ได้ไม่ได้ไม่ยอมกันนะเอา ไม่ใช่เฉพาะพวกเองเหนื่อยอย่างเดียวนะอาจารย์ก็เหนื่อยด้วยนะจะบอกให้ นักเรียนน้อยแล้วคิดว่ามันน่าจะพิ้วแล้วนะ ที่เหลือเพื่อนๆเขาก็ทำงานกันหมดแล้ว พวกเองสองคน อยากให้พวกเองทำงานได้นั่นแหละที่บอกเนี่ย ไม่ใช่ครูบาอาจารย์เขาบอกไม่พอใจครูบาอาจารย์เขาอีกอาจารย์ไม่ขึ้นคนตรงๆไม่อ้อมค้อมหรอกไม่มีกระแดะไม่มีหวานหรอกพูดกันอย่างเงี้ย เออดูกระจกตาชำเลืองดูกระจกเออนั่นน่ะถูกต้อง เออ อ่ามาด้านข้างยกด้านข้างหน่อยนึงอ่าเวลาจะจัดทรงลูกค้าเราต้องยืนด้านหลังนะนักเรียนอ่าแล้วมองกระจกอ่าอย่างนั้นแหละไอ้เบนซ์ไปตรงโน้นไอ้บอลขยับมาเปลี่ยนกันไอ้บอลมาดูกระจกทียกมา เออยกมา อ้าวซอยไปให้คล่องเออ ซอยไปถึงกลางหัวเลยบอลซอยไปหวีถึงโคนแล้วก็ยกขึ้น ถึงโคนเออน่ะเห็นไหมส่วนไหนที่มันเกินสับให้ขาดไปด้วยนะเออนั่นแหละจัดทรงมองกระจกมองกระจกเออมองกระจกเออจะได้เหมือนมืออาชีพหน่อย อ่าซอยไปไล่ขึ้นไปท้ายทอยเออไล่ขึ้นไป ให้หวีมันลอยไม่ใช่ว่า ผมโผล่มันไม่สม่ำเสมอผมเองมันโผล่หวีไม่สม่ำเสมอ บางทีก็โผล่สองเซนมั่งสามเซนมั่งแปดเซนมั่ง อ่าหวีจัดทรง มองกระจกเออทำให้มันชิน เออกระแดงงั้นละมือเอาไล่ขึ้นไป เหลือแค่สองคนนี่นะครับที่เหลือทำงานหมดแล้วโรงเรียนชุดนี้หกคนน่ะ นะครับ เออ ซอยไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป อ่าซอยด้านข้างที่บอลขยับไปด้านข้างทีนี้อ่าขยับเฮ้ยหวียังไงเฮ้ยหวียังไง หวียังไงเอามือไหนจับหวี เออขยับไปด้านข้างไม่ใช่ทำงั้นไม่เอาจะเอาสันหวีไปหวีผมได้เหรอสันหวีมีฟันเหรอ ไปขยับไป อย่าทำอย่างนั้นอย่าเอาสันหวีไปลูบผมลงอย่างนั้นไม่เอา มันต้องเอาฟันหวีลงมาไม่ใช่เอาสันหวีไปลูบผมเขาอย่างนั้น เออขยับไป ด้านข้างซอยด้านข้างขึ้นมาไล่ขึ้นมาเออ ไปยืนด้านข้างที่บอล ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาตรงกลางซอยไล่โค้งขึ้นมาตามโครงสร้างโค้งขึ้นมาเออโค้งขึ้นมาอ้าวหวี หวียังไงทุกครั้งที่หวีอย่าให้ไปเจอเดี๋ยวประเภทใครนะที่จะจับถ้าหวีผมไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวไปบึงวันนี้จะโดนนะ นี่ซ้อมหนักขนาดนี้แล้วยังลืมหน้าลืมหลังอีก ได้หน้าลืมหลังพวกเองอ่ะ ได้ผู้หญิงอ่ะลืมกระเทย ได้กระเทยแล้วลืมผู้หญิง โค้งขึ้นไปโค้งขึ้นไป โค้งขึ้นไป โค้งขึ้นไปโค้งขึ้นไปหวีจัดทรงที่บอล ดูกระจกด้วยตาชำเลืองดูกระจกด้วยกระแดะนิดนึงมือน่ะกระแดะหน่อยเออ เบ้นกระแดะหน่อยที่ซอยดิหนึ่งสองสามให้มันชินมือเอามันชินหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโค้งไปตามโครงสร้างจัดทรงสิจัดทรง กระแดะนิดนึงตามองกระจกด้วย อ่าเดินให้รอบ เดินให้รอบอันนี้เขาเรียกซอยหลังหวี เอาไล่ขึ้นไป เนี่ยให้มันชินเนี่ยอย่าทำเหมือนใบตาลนิ้วมงนิ้วมืออย่าทำแข็งทื่อไม่ทำงานก่อสร้างไม่ต้องออกแรง ออกแรงไปแบกปูนแบกกระสอบปูนนั่น ไปตัดหญ้า ตัดผมมันใช้ความอ่อนหวานความผิวมือไม้กระแดะกระแดะนิดนึง เออมันต้องอย่างนั้น เอาให้มันชิน เอาให้มันชินกับการซอยนี่เขาเรียกซอยอะไรนักเรียน ซอยหลังหวีใช่ไหมซอยหลังมือนี่สอนแล้วใช่ไหมเออ ซอยหลังหวี barber เราซอยหลังหวีเยอะๆ อ่าจัดทรง มองกระจกเออมองกระจกดีๆยืนตัวตรงๆขนาดหัวหุ่นสูงแล้วยังจะยอดอีก มันเป็นที่คนยืนอ่ะมันเป็นที่ตัวเรานี่แหละไม่เกี่ยวที่หัวหุ่นแล้วล่ะ เอาหวีจัดทรง อ่าไอชินเดินรอบซอยรอบหัวเลยทีนี้เอาฟรีสไตล์แล้วทีนี้ซอยแต่ว่าเวลาจัดทรงต้องทำอย่างนั้นที่อาจารย์บอกเฮ้ยไอ้เบนซ์ แหม พูดอยู่แบบแบบมึงยังลืมอยู่อีก เวลาหวีผมน่ะหวีกับกรรไกรจับมือเดียวกัน เอาให้ชินเนี่ยมันต้องใช้ความเคยชินตัดผมเนี่ย เออโยกตัวตาม เออน่ะมันเริ่มเข้าขั้นแล้วนั่นเห็นไหม มองกระจกด้วยพยายามมองกระจกดูที่มันเข้ารูปเข้าร่างไหมที่จัดให้เขานั่น ซอยอย่างนี้อย่างเดียวพวกเองถึงบ่ายโมงค่อยกินข้าว มันต้องได้สิ แหมผมไม่เคยสอนน้อยๆอย่างนี้ด้วยเน้นหนักๆอย่างนี้ด้วย นะครับเมื่อวานตัดได้คนละกี่หัว เองได้กี่หัว ไอ้เบนซ์ สิบหัวดูที่ออกหน่วยตัดกันคนละเจ็ดหัวสิบหัวพี่ เพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก ดูแล้วกันแล้วก็ซ้อมหนักด้วยในห้องเรียนเนี่ย แต่นักเรียนน้อยด้วย นะครับ อืมอย่างนั้นแหละมันจะได้คือช่างหน่อยเออมองกระจกเออ เดี๋ยวใครตัดไม่สวยนี่กูทุบหำทิ้งหมดเลย ไอ้บอลเก็บหำมึงดีๆมึงเอาค้อนปอนด้วยวันนี้ใครตัดไม่สวยทุบหำทิ้งหมดนะวันนี้ ไม่ต้องมีไม่หรอกไม่มีประโยชน์ ตัดผมไม่สวย ไม่มีอาชีพติดตัวไม่ต้องมีหำละ นะบอล เดี๋ยวไปมีลูกอีกไม่มีอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอีก ไม่มีก็ได้เนาะโอเคเดี๋ยวเตรียมค้อนไป <laughs> พูดอยากให้ฟุกเสียดายเลยนะ <laughs> ไปรอบไป มาซอยด้านล่างหน่อยข้างบนพอละด้านล่างให้ไล่ด้านล่างอ่ะช่วงด้านล่างหน่อยไล่ขึ้นไปเออไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเออไล่ขึ้นไปอย่างนั้นละเออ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 อย่างนั้นละเออข้างบนเอาไว้ก่อนบอลเลยเออเอาด้านข้างก่อนดิเออ ซอยด้านข้างด้านข้างด้านข้าง ซอยโค้งขึ้นไปโค้งขึ้นมาโค้งมาโค้งมาโค้งมาลบเบี่ยงไม่ได้โค้งมาซอยโค้งหวีเออเออไป รอบเลยรอบเลยรอบเลย นี่มันจะได้คือมืออาชีพหน่อย เออ ไปซอยไปเออซอยไป นี่เขาเรียกซอยหลังหวี อืมติดกับหวีไปกรรไกรติดกับหวีไป ซอยไป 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 ซอยไปซอยไปซอยไปยกหวีลอยด้วยอย่าให้หวีติดหัวเขายกหวีดึงหวีออกมาให้เนื้อผมมันเหลือ